เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi A1 รุ่นเล็กครบด้วยกล้องคู่ AI พร้อมแบตเตอรี่ 5,000 mAh ผสานหน้าจอ HD+ 6.52 นิ้ว ฝาหลังหนังสุดพรีเมียม เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ POCO M5 เริ่มที่ 5,000 บาทกับชิปเซ็ต Helio G99 พร้อมกับแบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 mAh จอลื่นไหล refresh rate 90 Hz Full HD+ เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดก็เป็นการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กของค่ายเสี่ยวมี่เขาครับ อย่าง Redmi A1 มีดีไซน์คล้ายกับรุ่นพี่รุ่นใหญ่เลยนะครับ และสเปคครบๆในราคาเริ่มต้น Redmi A1 ตัวนี้จะมาพร้อมกับผิวสัมผัสหนังแบบสังเคราะห์ ให้ความพรีเมียมเป็นอย่างดีครับ ติดตั้งกล้องหลัง Dual AI Camera 8 ล้านพิกเซล ในส่วนของหน้าจอขนาด 6.52 นิ้ว HD+ รองรับค่า Touch Sampling Rate 120 Hz กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio A22 รุ่นเล็ก เน้นการทำงานนะครับ Multitasking พร้อมกับประหยัดพลังงานจับคู่กับแรม 2 GB ROM 32 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จ 5V 2A ครับ Android 12 Redmi A1 นั้นมีให้เลือก 3 สีด้วยกันได้แก่สี Green สี Blue นะครับ แล้วก็สี Black เขียว ฟ้านะครับ แล้วก็ดำ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 6,499 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 3,000 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งที่ราคาไม่แรงเนาะ Redmi แล้วก็ดีไซน์ด้านหลังก็ดูสวยด้วยให้กล้องมา 2 ตัวพร้อมไฟแฟลชแนวเส้นตรง มันดูแพงดีอะครับ และราคาก็ไม่แพง ส่วนตัวถือว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจ แล้วก็อยากจะให้เข้ามาวางขายในประเทศไทยมากๆเลยนะครับ ถ้ามาไทยเนี่ยราคาสักประมาณ 2799 ก็คงจะดีไม่น้อยเลยครับรุ่นนี้ ล่าสุดนี้ทางโปโกได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือน้องใหม่จากตระกูลโปโกตระกูล M Series นั่นเองครับ POCO M5 เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับภายใต้สโลแกนใหม่ของเขาชูจุดเด่นเรื่องความเร็วในราคาที่ย่อมเยามากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง POCO M5 นั้นมาในดีไซน์ที่แปลกใหม่ครับยังคงเอกลักษณ์ความเป็นโปโกเอาไว้อย่างชัดเจน ด้วยแถบสีดำด้านหลังนะครับของตัวเครื่องพาดอยู่บริเวณขอบบนกล้องของเขา ซึ่งกล้องหลังให้มาถึง 3 ตัวด้วยกัน ในส่วนนี้เขาเรียกชื่อว่า Ultra HD Triple Camera ครับเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Macro 2 Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาให้ค่า refresh rate 90 Hz Smart Display 6.58 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ รองรับค่า refresh rate ที่สูงถึง 90 Hz ครับ นอกจากมีค่า Touch Sampling Rate 240 Hz ด้วย มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง POCO M5 ประกอบไปด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G99 บนเทคโนโลยี 6 นาโนเมตรจากซีรีส์ Gaming ยังจับคู่กับ RAM 6 GB Turbo RAM นะครับ ในส่วนของรอมมาตรฐาน UFS 2.2 128 GB โดยมีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 18 วัตต์ด้วย Android 12 MIUI 13 ครับ POCO M5 มี 3 สีให้เลือกนะครับ ได้แก่สีเหลือง น้ำเงิน แล้วก็สีดำครับ โดยตัวนี้เนี่ยราคาอินเดียอยู่ที่รุ่นเริ่มต้นแรม4 GB ความจำ64ครับ 12,499 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 5,700 บาท ในขณะที่เป็นรุ่นแรม6 GB ความจำ128 ครับ 14,499 รูปีอินเดีย หรือมา 6,600 บาทครับ POCO M5 ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทชในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวเป็นทางการในเร็วๆนี้ เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตกันนะ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่าเซเว่นชิคที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง 4.9 เต็ม 5 คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้านเซเว่นชิคไว้ด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ